กัดเจ็บจะไม่เล่นด้วยนะ เจ็บจะไม่เล่นด้วยนะ กัดแม่เจ็บจะไม่เล่นด้วยนะจะบอกให้ ลมเมยลมเจ้าผ่านพัดมา โอ้ยหา ความรักความเมตตา โอ้ยกระดกตูดให้แม่อีกแล้ว โอ้ย ครบครบครบ กระโดดนมเด็ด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  จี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  ต้องแต่ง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 แต่งต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง จีจี จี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  จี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  จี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  เอาเบลเราเลยอีกสองรอบจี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  จ้าจ้า ตื้อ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  ตื้อตื้อ เร็ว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  จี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  แก้วจ๋า แก้ว แก้ว แก้วจ๋า แก้ว แก้ว เอาแล้ว แก้ว เร็ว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  แก้วใจดีต้องแต่ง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  แต่งต้อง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 แต่ง แต่ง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  แก้วจ๋า เออ เร็วเร็ว ต้องแต่ง ฝึกปอดแล้วฝึกปอด โอ้ย ไต่จ้าไต่ต้องแต่ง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  จ้าจ้าจ้ากายกรรมจ้าจ้า กายกรรม จ้าจ๋า ครับ แก้วตู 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 แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋าอะไรหนูนะน้องมันนิ่งอะไรอยู่นี่นะ ไม่ได้นะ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  มีใครอยู่ข้างนอกไหมมีใครอยู่ข้างนอกไหม มีใครอยู่ข้างนอกไหม เหมียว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 อยู่ข้างนอกไหม ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่เลย กระติกเหรอกระติกเหรอเตะมันเลยกระติกโกแหลเตะมันเลย เนี่ยกระติก กระติกเหรอ เฮ้ย ทำไมพูดคำนี้ล่ะ ฮะ กระติก ความยุติธรรมใช่ไหม อ๋อ โอ้ แก้วพูดได้ยังไงเล่า แก้วพูดไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าบ้านนี้บ้านนี้ เอา ฟังกันเลยฟังกันเลยชัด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 จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า เขาจ้า แก้วสันรู้แก้วสันรู้ ฟังกันครับ มาฟังผม หน่อย นะครับ จ๋า จ๋า เอาพูดเลยจ้า พูดเลยจ้า พูดไว้ก่อน อีก2 วันของจริงออกมา พูดมาเลย แก้ว แก้วพูดล่วงหน้าเลยลูก แก้วพูดล่วงหน้าเลยจ้า เอาพูดมาพูดมา อ่ะจ้าจ้า อ่ะจ้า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